ไปต่อที่นครศรีธรรมราชครับที่นั่นเนี่ยเขามีรถกระบะเอามาขายน้ำยาง
ค่ะ
อยู่ริมทางแต่ปรากฏว่าอยู่ๆได้ของแถม
อ่า
ได้ของแถมมาเป็นสิ่งมีชีวิตแบบนี้ครับ
เบอร์หน้าออกไอ้แล้วลิงติดอะไรอ่ะ ตะแก่ ดีติดตัวเต้นแล้วไอ้ตัวเล็กละ
เอ้านี่ของแถม
เข้าไปอยู่ได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
แล้วไม่ออกมาด้วยนะ
มันออกมาไม่ได้
ติดเหรอติดเลยนะ
เข้าไปได้แต่มันติด
อ๋อ
หัวมันติดใช่ไหม
อ๋อ
แต่ตอนเข้าไป
สงสาร
ที่คุณกุ๊กถามใช่เลยเข้าไปได้ยังไง
ค่ะ เข้าไปยังไงล่ะ
ก็เลยห้อยติดอยู่อย่างนั้นเลย
นะครับเอาเจ้าลิงตัวน้อยเนี่ยครับมุดอยู่จริงๆไม่น้อยนะอันนี้ก็ตัวใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะมุดอยู่ในห้องเครื่องของรถกระบะครับ รถกระบะอีซูซุทะเบียนผอพึ่งขอไข่967นครศรีธรรมราช เขามาจอดซื้อน้ำยางอยู่นะครับที่บ้านทุ่งโป๊ะที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับเจ้าของรถคือคุณมนตรีอายุ50ปีชาวสวนยางเขาบอกครับบอกว่าขับรถมาขายน้ำยางปกติเลยจู่ๆเจ้าของร้านบอกว่ามีอะไรแปลกๆอยู่หน้ารถ ก็เลยมาก้มลองมองดูเอ้าปรากฏว่าลิงนี้ไปนั่งตำตาแป้วเลย
ทำหน้าจ๋อย
<laughs> ออกไม่ได้จะทำอย่างไรดี
ค่ะ
ร้องขอความช่วยเหลืออยู่เหมือนอยู่ในกรงเลยอ่ะนะครับก็ร้องขอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายชาวบ้านก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งลูกลิงตัวนี้เนี่ยเป็นของใครอะไรอ๋อเป็นของเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้เพื่อรับจ้างขึ้นต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็ชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยก็ไม่พลาดแล้วครับอย่างที่ผมบอกไปครับคุณผู้ชมครับ967 นครศรีธรรมราชมาส่องเลขทะเบียนไปซื้อ
อืม ฮะ
ซนจริงๆมุดเข้าไปได้ยังไงตรงนั้น
ลอตเตอรี่หน่อย
เออไม่รู้ไปซนอะไรนะ
แล้วออกไม่ได้ด้วยนะ
มุดเข้าไปหรือหนีอะไรเข้าไปเกาะอยู่
โอ้
นะ
ตรงนั้น